เอาดึงดึงดึงมันออกมาบ่าวยุงปั๊บโอ้เหล็กยังไม่ยาวแท้สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวยุงคนทำยางครับ พามาเล่นพามาทำครับยาง XCD นะครับผมอ่าสิทำการปะแบบว่าบ่ต้องขึ้นเครื่องนะครับก็คือ อ่าถอดมือนะครับถอดมือนะครับเฮ็ดจังไดไปเบิ่งกันนะครับผมอ่าใส่เตอร์ซับลงไปนะครับผมอ่าแบบซี่เลยนะครับเขาเรียกว่าประกอบมือถอดมือนะครับผมโดยแบบไม่ต้องขึ้นเครื่องนะครับ อ่ะซับลงไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับดูให้เป็นแนวทางนะครับดูให้เป็นความรู้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วนะครับสีทำการงัดนะครับเวลางัดให้งัดฟังทางจุบล่มขึ้นมาแบบสี่นะครับ อ่างัดทางจุบล่มขึ้นมาก่อนนะครับเหยียบข้างหลังนะครับแล้วงัดขึ้นมานะครับ เอามาให้เบิ่งกันใกล้ๆนะครับผมนะนะครับซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆว่าขอบของมันขาดบ่นะครับถ้าคนงัดงัดที่แบบถืกลักถืกเป็นนะครับมันขอบของมันสิบ่ได้ขาดกันง่ายๆปานนั้นนะครับบางคนก็สิบอกว่าขอบยางเสียหมดนะครับมันบ่ได้เสียง่ายปานนั้นนะครับ ถ้าคุณงัดใกล้มันเนี่ยเบิ่งนะครับขอบยางบ่มีขาดนะครับเห็นบ่ อ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับสิทำการนะครับเอากระทะมาไว้ในหูดุมไว้นะครับสิทำการ ดึงนะครับเหยียบเหล็กยางยาวมากจังซี่นะครับสิทำการดึงเหล็กออกมานะครับ เอามาไว้ข้างหูแบบซี่ย้อนหยังระบายยุ่งนะครับก็ทำการมันจะได้ดึงยางได้นะครับดึงยางได้ง่ายๆ อ่าเอาออกมาใส่ไว้ขึ้นเขาก็แล่นโปเร่งโปเร่งไปเด้ อ่านี่นะครับมันสามารถดึงออกมาจังซี่ได้เขาก็สิทำการได้เจียได้ง่ายขึ้นนะครับแกะแค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับบ่ต้องแกะเบิดนะครับ อ่าทำการปะลงไปนะครับสิทำการเจีย อ่าเหตุผลที่บ่ถอดเบิดก็คือ มันสามารถเฮ็ดแบบซี่ได้นะครับเราบ่ต้องไปจำเป็นต้องถอด ถอดเอ่อยางออกมาเบิดนะ นี่นะครับทำการเจียนะครับเจียลงไปนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วทากาวนะครับทากาวลงไปนะครับ XCD แบบนี้นะครับขอบสิบสี่แนะนำห้าม ปะแบบแทงหนอนนะครับหูใหญ่เห็นบ่ ต้องปะแบบสติมเท่านั้นนะครับสติมที่สิใส่เป็นแผ่นปะเบอร์สิบนะครับบ่ใส่แผ่นปะกลมนะครับเพราะว่าหูมันใหญ่นะครับ แล่นไปทะลุได้นะครับหูใหญ่ๆแบบสี่นะครับแล้วก็ อ่าการปะก็ต้องปะแบบหูใหญ่ๆนะครับก็คือแผ่นปะสติมสิบล้อปะให้นะครับถึงซียูนะครับมั่นใจแน่นอนนะครับเสร็จแล้วนะครับทำการนะครับงัดเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับสิทำการงัดอ่าเวลางัดให้เหยียบข้างหลังลงนะครับแล้วก็เวลางัดให้จุบลมอยู่ปากสุดท้ายในการงัดนะครับ เหยียบลงไปนะครับแบบสี่นะ อ่าบ่ยากนะครับลองฝึกเฮ็ดฝึกทำกันเบิ่งนะครับเครื่องมือกับอันนี้โดยแบบบ่ต้องขึ้นเครื่องนะครับบางคนเขาก็เอาไปฝึกฝนนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับเหยียบลงไปแบบสี่นะครับปั๊บปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเติมลมบ่าวยุงเติมลมนะครับอ่ายกขึ้นมาดินๆจักหน่อยนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันสิอยู่บ่ล่ะบ่าวยุงอ่าหูใหญ่ปานนี้นะครับหูค่อนข้างใหญ่นะครับอ่านี่นะครับ ราดน้ำลงไปนะครับอ่า คนขับจนตกใจนะโอ้ตามจริงแล้วเฮ็ดแบบซีมันอาจสิเร็วกว่าเครื่องก็ได้นะครับเราก็ยังว่าโอ้คือเร็วกว่าเครื่องแท้ว่าซั่นว่าเอ้าฝีมือเนาะอ่าโอเคครับสาระดีแชร์กันออกไปนะครับฝากติดตามบ่าวยุงคนทำยางไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม